สวัสดีค่ะ วันนี้ตื่นมาตอนเช้า ประมาณ6 โมง บริเวณรอบๆก็ยังมืดอยู่ วันนี้ยายอจะทำข้าวต้ม หมูเด้ง แล้วก็ยายอจะมีภารกิจต้องออกไปทำธุระข้างนอก ก็เดี๋ยวไปดูกัน อันดับแรกยายอก็ตั้งน้ำร้อนนะ น้ำพอประมาณ แล้วแต่การทำเนี่ยปริมาณแล้วแต่ ถ้าใครอยากทำน้อยทำมากอะไร แต่นี้วันนี้ยายอจะทำ แค่นิดหน่อย ไม่ว่าไม่มีแขกมาบ้าน แล้วก็ไม่ได้ลูกสาวก็ไม่ได้มาก็จะทำเฉพาะ กินกันแค่นี้แหละ ก็ตั้งน้ำพอน้ำเดือดเราก็มาดูข้าว ข้าวอันนี้จะเป็นข้าวที่เราหุงแล้วกินเหลือ แล้วก็เราไม่ต้องไม่ถ้าใครอยากจะหุงใหม่ไม่มีข้าวเหลือก็ใช้ข้าวหอมมะลิเนี่ยประมาณนิดหน่อยไม่ต้องใส่เยอะ เพราะว่าข้าวพอใส่เยอะแล้วเดี๋ยวมันก็จะ ปริมาณมันก็จะมากขึ้นอย่าเอาใส่แค่ถ้วยใหญ่ๆถ้วยเดียว เดี๋ยวพอน้ำเดือดเราก็จะเอาข้าวนี้ใส่ลงไป นี่น้ำก็เดือดแล้ว ก็จะขึ้นมาร้อนๆแบบนี้แล้วก็เอาข้าวใส่ลงไปเลย จะเห็นว่าข้าวเนี่ยเราไม่ใส่เยอะ เพราะว่าเดี๋ยวมันก็จะอืดขึ้นมา อันนี้กินได้ประมาณ3-4 คนนะ ปริมาณที่เราทำเนี่ยก็แล้วแต่ว่าตามใจถ้าใครอยากจะทำแต่อันนี้เป็น ยายอทำขนาดนี้ แล้วก็อันนี้ก็เป็นสูตรของยายอเองนะ ที่ทำยายอก็ทำให้ คนอื่น หลายๆคนกินมาบ่อยๆตั้งแต่ทำงานหลายๆที่ก็จะทำบางทีก็ทำให้พวกฝรั่งกินบ้างอะไรเขาก็ชอบ เขาก็จะบอกตลอดเวลาเนี่ยให้เราทำ rice soup rice soup ก็คือข้าวต้มนี่แหละ อันนี้หลังจากที่เราตั้งเราก็ปล่อยไว้อย่างนี้ก่อนให้มันเดือดให้มัน ข้าวแบบค่อนข้างที่จะนุ่ม นิ่มๆเละๆหน่อย แต่ถ้าบางคนไม่ชอบเละๆก็ขนาดนี้เดี๋ยวเราก็ใส่เครื่องปรุงได้ แต่ว่าของยายอเนี่ยยายอชอบข้าวต้มที่มันค่อนข้างที่จะ เม็ดบาน คือให้มันเละๆกว่านี้หน่อย อันนี้ก็เป็นเครื่องที่ยายอจะเอาไปปั่นก็จะมี หมูบดติดมันนะ แล้วก็มีไข่หนึ่งลูก มีกระเทียม แล้วก็มีพริกไทย แล้วก็มีกุ้งใส่กุ้งไปนิดหน่อย แต่ถ้าใครไม่ใส่ก็ไม่เป็นไรนะ ถ้าใส่กุ้งมันก็จะทำให้หมูเนี่ยเด้งขึ้น เราไม่ใส่แป้งไม่ใส่อะไรนะ สูตรนี้ทำกินเอง อันนี้ก็เป็นรากผักชีหั่น แล้วเราก็มี ซีอิ๊วขาว แล้วก็มีน้ำปลา มีเครื่องปรุงรสอะไรก็ใส่ลงไปในนี้เลย แล้วจะเอาทั้งหมดเนี้ยเข้าเครื่องปั่น เอาทั้งหมดเนี้ยเทลงไปในเครื่องเลย ปั่นทีเดียวเลย เพราะว่าเราปรุงไปในนี้เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วค่ะ ทีนี้ก็จะได้มาขนาดนี้แล้วหมูบดมันก็จะลักษณะเด้งๆนะ เนี่ยลักษณะเด้งๆ แล้วก็ปรุงเครื่องมาในหมูเรียบร้อยแล้ว กุ้งนี่ถ้าใครไม่ใส่ก็ไม่ต้องใส่นะ มันก็จะอร่อยเหมือนเดิมอะแหละ แต่ยายอใส่กุ้งไปด้วย มันก็จะเด้งเด้งเด้งเหนียวเหนียวเห็นไหม ยายอจะใส่กุ้งแล้วเราก็ปรุงมาเลยซีอิ๊วขาวรสชาติแล้วแต่เราจะชอบแล้วใส่เครื่องปรุงรสไปด้วยก็ปั่น เดี๋ยวเราจะเอาพวกนี้ไปใส่ในข้าวต้ม แต่ว่าเราไม่ต้องใส่หมดก็ได้นะยายอทำเยอะ แต่ว่ายายอไม่ได้ใส่หมดยายอจะใส่นิดเดียว เพราะยายอจะมีเครื่องเคียงอื่นใส่ด้วย อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวของยายอ นั่นก็คือเป็นกุ้งแห้ง กุ้งแห้งที่เป็นกุ้งแห้งที่เป็นเนื้อนะ ไม่มีเปลือก แล้วก็ อันนี้ก็เป็นขิงหั่นหยาบๆ แล้วก็อันนี้ก็เป็นเบคอน ถ้าเราไม่ใส่เบคอน ถ้าคนที่ชอบหมูกรอบหรืออะไรก็ใส่ไอ้หมูสามชั้นที่เราทอดเนี่ย ทอดกรอบก็ได้นะ แล้วก็เอามานิดหน่อย อันนี้เป็นสูตรของยอ แล้วก็เป็นความชอบส่วนตัวออกมาก็จะอร่อยครบเครื่องเลย ตอนนี้พอข้าวมันเป็นแบบนี้จะเห็นว่ายอใส่ไอ้กุ้งแห้งลงไปก่อนเลย ยอจะใส่กุ้งแห้งกับเบคอนลงไป เพราะว่ามันจะได้ทำให้แล้วยอดับไฟแล้ว ทำเนี่ยใส่กุ้งแห้งกับเบคอน เพราะพวกนี้เอาก่อน พอดีถ้าเราขึ้นน่ะ พวกนี้จะนิ่ม แต่ถ้าใครไม่ใส่เบคอนก็ใส่หมูสามชั้น ทอดกรอบหรืออะไรก็ได้ อันนี้เป็นความชอบส่วนตัวของยายอ แล้วก็ออกข้าวต้มออกสูตรนี้ออกมาก็จะอร่อยน่ากิน นี่เป็นเบคอนที่ทอดแล้ว หมูกากหมู หมูสามชั้น หมูติดมันอะไรก็ได้ใส่ลงไปนี่ยายอก็ดับไฟ ดับไฟเพราะว่ายายอจะเริ่มเอาไอ้หมูที่ยายอบดเมื่อกี้เนี่ยใส่ลงไป เพราะว่าใส่หมูพวกนั้นต้องดับไฟเลยไม่งั้นก็ต้องให้ไฟอ่อนนะยายอดับไฟ แต่แล้วยอก็จะมาตักตรงเนี้ย ค่อยๆตักใส่ลงไปแล้วแต่ว่าเราจะเอาใหญ่มากน้อยขนาดไหนก็ใส่ลงไปในหม้อ ไฟดับเลย ไม่งั้นก็ต้องอ่อนเบาสุดเลย เพราะว่าหมูมันจะได้ออกมาสวยแล้วก็จะเด้งด้วยเพราะช่วงที่เราใส่เนี่ยต้องให้เราดับไฟไว้เนี่ยก็ใส่ไป แล้วแต่ใส่ปริมาณมากปริมาณน้อย แต่ว่ายอจะใส่ไม่มาก และอีกอย่าง เหลืออีกครึ่งหนึ่งเนี่ยยอก็จะเก็บเอาไว้ ทำในวันต่อไป เช่นอาจจะ ทำมะระยัดไส้แล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไปได้ ใส่วุ้นเส้นคลุกกับไป แล้วก็ใส่ในมะระยัดไส้เอาไว้ยอจะบอกในตอนต่อไปนะ อันนี้ยอก็จะใส่ไปในนี้จะเห็นว่าดับไฟแล้ว แล้วข้าวต้มมันก็โอเคแล้วข้าวเนี่ยเราก็ใช้ข้าว เย็นที่เราเหลือก็ได้ ข้าวที่เรากินไม่หมดเราก็เก็บเอาไว้ทำไอ้นี่ เราก็ใส่ลงไปนะ อันนี้ พอยอคิดว่ายอพอแล้วยอก็จะคนยอเปิดไฟแล้วนะ ก็เปิดไฟพอเราได้ หมูตามที่ต้องการแล้วเราก็เปิดไฟแล้วเราก็คน เปิดไฟแล้วเราก็คน หลังจากนั้นก็ ยอจะเติมน้ำสะอาดลงไปหน่อยนึง น้ำในขวดที่เรา ซื้อมาก็ได้หรือน้ำธรรมดาเนี่ยก็จะเติมน้ำไปแล้ว เพราะว่าข้าวต้มมันก็ จะเริ่มอืดๆ ยังไงยังไงเราต้องเติมน้ำ ไปอยู่แล้ว หมูที่ยอบดเนี่ยยอก็จะใช้แค่ครึ่งเดียว เพราะว่ามันเยอะมันมีเบคอนมันมี กุ้งแห้งอะไรใส่ลงไปแล้วเนี่ยยอก็จะเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งไม่หมด แล้วยอก็จะเก็บใส่กล่องเอาไว้ แล้วเราก็จะไปทำ มะระยัดไส้หรือจะไปทำอะไรก็ได้แล้วเราก็ปรุงอีกรอบหนึ่งก็คืออาจจะให้เข้มข้นแล้วก็ใส่วุ้นเส้นลงไป อันนี้ก็เก็บเอาไว้ทำมื้อต่อไป ก็หันมาดูไอ้ข้าวต้มของเราเห็นไหมจะนัวน่ากินเลย ขั้นตอนต่อไปเราก็จะใส่ไอ้อันนี้ เนี่ย น้ำกระเทียมเจียว น้ำกระเทียมเจียวเราก็จะใส่น้ำกระเทียมเจียวลงไปในนี้เลย ใส่หมดเลย กระเทียมที่เราเจียวก็คือเราอาจจะเจียวหมูหรือเจียวน้ำมันหมูอะไรไว้เนี่ย แล้วเราก็ มีหมูด้วย หมูสามชั้นเจียวแล้วเราก็ ใส่กระเทียมลงไปแล้วก็เก็บเอาไว้นะ แล้วก็สามารถที่จะเอามาทำในต้มจืดมาทำอะไรมันก็จะได้เครื่องปรุงรสที่ดี มีกระเทียมเจียวอยู่ในน้ำมัน อันนี้ ต่อไปขั้นตอนก็จะใส่น้ำปลาเราใช้น้ำปลาตราสามปู จะหมดแล้วแต่ว่ายอซื้อสเปะ ซื้อเผื่อไว้ อันนี้ก็จะเติมน้ำปลาลงไป เติมชูรสลงไป แล้วก็ซีอิ๊วขาวอะไรก็ ทีนี้ใครจะเติมให้ได้รสชาติเค็มขนาดไหนก็เติมลงไปเลย อันนี้เป็นขั้นตอนของการปรุง อันนี้ก็ เป็นอันว่าเรียบร้อยแล้ว อันนี้เราก็ปล่อยให้เดือด เพราะว่าทุกอย่างมันได้แล้วก็ชิม อันนี้มันจะ เบคอนมันจะเกาะเป็นชิ้นหน่อยเบคอน ทีนี้พอ มันเดือดแล้วนะ มันเดือดแล้ว บางทีถ้าใครจะทำกินบางทีไม่ต้องใส่ เหมือนครบเครื่องเหมือนยอก็อร่อยนะก็อร่อยอยู่แล้ว ตอนนี้ยอเติมพริกไทยลงไป เติมพริกไทยลงไปอีก อันนี้ขั้นตอนนี้มันก็คือยาออ ทำเอง แล้วก็ยาออคิดสูตรของยาออเอง แล้วก็ทำให้ฝรั่งฝรั่งก็ชอบกินมากเลยสูตรนี้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ดัดแปลงกันได้ ถ้าใครจะทำกินเป็นสูตรง่ายๆ ไม่มีอะไรยุ่งยาก แล้วก็ขิงเนี่ยเอาไว้โรยข้าง ไว้โรยตอนกินก็ได้ แต่ว่ายาออจะใส่ลงไปเลย ให้น้ำขิงมันออกเลย ขิงก็จะอาหารหยาบๆไม่สวยหน่อย ขิง ถ้าใครจะใส่ตอนกินก็ได้ นี่ อันนี้ก็เป็นอันว่ายาออชิมแล้วเมื่อกี้รสชาติโอเคแล้ว ใส่ ซีอิ๊วขาวใส่อะไรต่ออะไรให้เรียบร้อยน้ำปลา เครื่องปรุงรส อะไรต่ออะไร ปรุงรสทีนี้ต้นหอมผักชีเดี๋ยวเราไปใส่ที่หลัง จริงๆคนเขาจะใส่ที่หลัง แต่ส่วนมากยอทำยอใส่ทีเดียวเลยม้วนเดียวจบเลย อันนี้ก็เนี่ย อันนี้ก็รสชาติก็ จัดการใช้ได้แล้วชิมดูแล้วอร่อย พอยอดับไฟแล้วยอโรยต้นหอมผักชีลงไปเลย ทีเดียวเลย ลงไปในนี้เลย นี่ แล้วก็คนเลย นี่เพื่อไม่ต้องไปอะไรมากมาย แค่นี้ก็เป็นอันมาจบแล้วเนี่ยพริก กุ้งแห้งอันนี้เป็น สูตรของยอ ทำ เดี๋ยวเราจะใส่ไอ้ใบตองโอด้วย ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องใส่ หรือใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่ แต่ยอชอบใบตองโอได้ยอจะใส่ให้มันหอม นี่ยอใส่ใบตองโอลงไปด้วย ถ้าในอเมริกาก็ใส่ยอดของ celery ใส่ลงไป ก็ไม่ต้อง เรื่องมากยุ่งยากที่เราต้องไปใส่โรยแต่ว่าตามชอบใครอย่าไปใส่โรยใส่กระเทียมพริกป่นหรืออะไรก็แล้วแต่นะ แล้วก็จะไปกินกับผักใส่พริกดองพริกป่นหรืออะไรก็อร่อยเข้าท่าดีนะ เนี่ย อันนี้ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้วข้าวต้มสูตรยายอก็แล้วแต่พอตักแล้วเราจะไปปรุงอะไร แล้วแต่ความใจชอบอันนี้ก็เสร็จแล้วนะข้าวต้มหมูเด้ง สำหรับเช้าของวันหยุด เช้านี้ตื่นขึ้นมายอก็จะทำข้าวต้มยอจะตื่นแต่เช้าหน่อยวันนี้มันมีธุระที่จะออกไปข้างนอก ไปทำธุระข้างนอกก็เลยทำข้าวต้มตื่นตั้งแต่6 โมงเช้า ของวันหยุด เสร็จแล้ว อันนี้ก็ได้แล้วนะ ข้าวต้ม สูตรของยายอก็คือข้าวต้มหมูเด้งแล้วก็มีเครื่อง อะไรนิดหน่อยที่ยอใส่ไปก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เทียมนี่ก็ไม่เป็นหัวเป็น